สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็มาเจอกันกับเจ๊ตุ๊กตาการยางอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาจะพาทุกท่านมาดูวิธีการถอดประกอบยางเรเดียลนะจ๊ะ
อ่าน
รุดซ้ำ
รถง่ายครับ
มันดูด
ซับเจือกเดียวนึงที่หลุดแต่ทั้งในก็บ่หลุด
มันติดบ่ข่อยค่ายเบรกแล้วมันก็ฮอดอยู่ว่ะ ถ้าแม่นฮอดอยู่เลย
มันคือฮอน
จอดฮอดข่อยจอดหนน้ำอยู่นี่
อืมเลี้ยงตามขีดไหม
เบรกติดวะ
ไงฮะ
เบรกติดบ่
เออข่อยค่ายแล้วน้องหันข่อยค่ายข่อยกินเขาไว้เนี่ย
ไอ้เสาลางาน
ใครไล่เลย เอาลงเป็นยังไงเดี๋ยว
ลาออกเลย
มัดดึงให้ได้แล้ว
โอ้จะเป็นอยากใส่เนาะ
มาละ เดี๋ยวจมอยู่มาเสาว่าได้เงินน่ะเอามา
เงินวันนี้เลยเงินแล้ว
เออมาเร็ว เอาเฮ็ดพอแล้วเจ้า
โอ้ฮอดมันไปมันแล่นของมันหน่อยเดียว
แม่มันเบรกติดแล้วล่ะ
ไม่ติดเลยเดี๋ยวก็ค่ายดีกว่า
ใช่ไหม
ให้เบียร์เป็นยังไง
ใช่บ่เบิดอ่ะ มันบ่ออกดอก
ห่วยค่ายเบิดแล้วเรียกว่าค่ายแล้วไปค่ายค่ายเบิดแล้วบ่มีผู้หันแล่นเลยเดียว บ่ได้ ได้จับเบรกของมันนี่แล้วได้ติดเขา ปวดมือแม่แนว
หายปะ เอาลงไปไหนดิ
แม่บ่ได้แนว
เอากดนะ นิดน้อยเดียวนะได้แล้วนะ
ค่ายไม่
หาของเอาไว้แก
อยาก
เราเนาะอาบน้ำเข้าไปนี่ก็ปุ้ยกันเลยเนาะทาแป้งเข้าไปนี่
แตงโมเหรอติ
เอาคมคม
กันแล้วมาแป้งโม่ละ
เยี่ยงมาเลยเหรอติ
เออ
บอกเลย เอาแม่
น้ำทาแป้งกันแล้วก็
เอ้ยจะเป็นเนาะ อาบได้ก็ไม่เป็นตะยากดอก
น้ำเดียวเลย
เอาห้วย
ม่อนไม่ใช่ ยังไม่ม่อน
มันก็งานเอาเอง
ตากแดดเนาะ นี่เพิ่นเอาเส้นยางมาเส้นอะไรมาให้เรา
เป็นนั่น นอนนี่นะน่ะเสร็จแล้วมันแตกไปว่ายัง
ให้มือออกไปย้าย
แล้วหน้าบอกไหม
หาน้ำมันใหม่เลย
โอ้ยแม่ง ที่เมียงัดเขาอ่ะ
ค่ายแล้วค่ายไม่บอกมัน ตั้ง
ขายออกหลายๆ
เออมันเออไอ้บัวไหลขึ้นขึ้นขึ้นเลย
ลีลาลีลาเดี๋ยวโทรศัพท์รู้สึกฮ้อน เอาหนามาพี่เมย์ เอาข้าง
เบรกห้วนไฟบัดนี้ ตั้งเบรกบัดนี้ออกมานี่ทะลุหูรถจังหวัดหู ยางหูถอนหูยางระเบิด ใส่อยู่เขาจะหอดอยู่นี่เขายางเนี่ย
ใครที่ชอบงานช่างหรือว่างานลุยแบบนี้ก็สามารถกดติดตามเจ๊ตุ๊กตาไว้ได้นะจ๊ะ
<laughs>
แล้วจะไม่ผิดหวังจ้า
งานคนดี ตั้งนานนะ มันสายเวทกีค่าขอพูดค่าอย่างเหรอ จับ บอลคุยหันมาพี่มันจะหันอย่างมัน
หันสิเหรอบ่เห็นเนาะ
เอาเห็นเนี่ยนะจะตามการจะเลย โอ้ลวกเพื่อนคิดว่าใครนี่ไปกับผู้นั้นผู้นี้มาเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ได้ยังเปิดยังไงนะ มันมาทำได้ตี มันได้ไหม โอ้มาได้นะเอ้า โอ้อะไรก็ว่าเขาเนี่ย
แม่นบ่
เออ ต้องไอ้หูมันตีออกหลายๆอย่าอย่าอย่าหวีดมันที่หัก มันที่บ่เลี้ยว้
บ่หักเด อมันสิหักก็ใส่เด้อ
บ่หักน้ำหักอะไรแล้ว
ล่มไหมล่ะ
ก็เลิกเลิกเลย เริ่มต้นศูนย์อีกมันมันก็
รุนแล้ว
คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า